ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีวันอาทิตย์ที่ 20 มีนาคม 2565 นะคะ แอดมินหนูน้อยสวัสดีแฟนคลับ FC เลขฮานอยทุกท่านนะคะ แอดมินหนูน้อยสวัสดีทุกท่านเด้อจ้าเด้อ สวัสดีแฟนคลับ FC เลขฮานอยทุกท่าน สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วชื่นชอบแนวทางเลขฮานอยแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องน้ำในเด้อจ้าเด้อ สำหรับคลิปนี้มารับชมแนวทางเลขฮานอยกันต่อเลยเนาะจ้า ก่อนจะไปรับชมแนวทางแอดมินฝากคือเก่าเด้อจ้าเด้อ สำหรับท่านใดที่สนใจจะสั่งสบู่สมุนไพรอัดก้อนและครีมทาฝ้าสำหรับตอนกลางคืนนะคะสำหรับสบู่ 10 ก้อนราคา 185 บาทสำหรับครีมชุดละ 150 บาทนะคะสำหรับสบู่ก็จะมี สูตรแครอท แล้วก็กูนต้าแล้วก็น้ำนมข้าวนะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจโทรมาที่เบอร์ 0926325513 นะคะ เมมเบอร์ทักไลน์ได้เลยนะคะ สำหรับท่านใดที่ บ่อยากโทรบ่อยากเสียตังค์โทรกะเมมเบอร์ทักไลน์หาแอดมินได้เลยเนาะจ้ะเนาะมาเบิ่งตัวอย่างในไลน์ก็ได้ สำหรับท่านใดที่สะดวกโทรก็โทรมา สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ทางแอดมินได้เลยเนาะจ้ะเนาะ ก่อนจะไปรับชมแนวทาง เบิ่งผลของมื้อวานกันก่อนเนาะจ้าสำหรับ ฮานอยผลมื้อวานเนาะจ้ะเนาะ แอดมินเจาะบ่เข้าเด้อจ้าเด้อเจาะ6ชุดเด่นไม่เข้าเนาะจ้าเนาะเข้าเลขในตาราง รอบพิเศษแล้วก็รอบปกติเด้อจ้าเด้อ สำหรับรอบพิเศษคือ85เนาะจ้ะเนาะ85รอบปกติคือ36เด้อจ้าเด้อสำหรับท่านใดที่จับได้แอดมินก็ดีใจนำแต่ว่าแอดมินเจาะ6ชุดเด่น บ่เข้าเนาะจ้าเนาะ แล้วก็สำหรับสายวิ่งมา3รอบเด้อจ้าเด้อ สายวิ่งเด่น3มา3รอบนะคะ พิเศษปกติและ VIP มาทั้ง3รอบเลยนะจ๊ะเนาะสำหรับสายวิ่งเท่านั้นเด้อจ้ะเด้อ ลอง4ไม่มามาแค่เด่นเนาะจ้ะเนาะ สำหรับท่านใดที่ถึงรางวัลแอดมินก็ดีใจนำเด้อจ้ะเด้อแต่ว่าเมื่อวานแอดมินเจาะบ่เข้าก็ขอโทษขออภัยท่าน FC ทั้งหลายเนาะจ้ะเนาะสำหรับ6ชุด เด่นที่แอดมินเจาะให้นั่นก็มี มือเข้ามือหลุดเด้อจ้ะเด้อ ไปรับชมแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้าสำหรับท่านใดที่จับเองเป็นนั่นจับเองได้เลยเนาะจ้าเนาะเลขในตาราง แนวทางเลขฮานอยรวม3รอบในตารางเดียวกันนะคะ ประจำวันที่ 20 มีนาคม 2565 เลขในตารางนะคะ796 802นะคะเลขในตารางนะคะ เด่น7และ รอง8นะคะ เด่น7รอง8เด้อท่านผู้ชมสำหรับสายวิ่งสายออกกำลังกายเนาะจ้ะเนาะ7และ8นะคะ6ชุดเด่นนะคะก็จะมี78 89 80 86 72และ82นะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ3ชุดเน้นนะคะ บางท่านเพิ่นก็อยากได้3ชุดเน้นเนาะจ้ะเนาะ แอดมินขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ